ว้าวว้าวว้าวสวยมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทำยังไงได้สวยแบบนี้นะคะเพื่อน โอ้โหดอกเยอะมากเลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะเทคนิค วิธีปลูกนะคะแค่ใช้ แบบนี้เองนะคะทำยังไงไปดูกันเลยคลิปเต็มๆเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงนะคะจะนำเพื่อนๆมาปลูก ต้นพรมญี่ปุ่นนะคะด้วย สิ่งของแบบนี้นะคะของเหลือใช้นะคะเพื่อนๆอาจจะทิ้งไปแล้วนะคะ แต่กุหลาบแดงนะคะสามารถนำตัวนี้มาเป็นไอเดียที่ทำให้สวยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะในวันนี้ก็จะมีกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะแล้วก็ดินนะคะก็ไปเอาดินจากข้างๆบ้านใต้ต้นมะยมมานะคะเพื่อนๆจะเอาดินแบบไหนก็ได้นะคะขอให้เป็นร่วนซุยนะคะนำมาปลูกพรมญี่ปุ่นที่ถอนมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะจะมีสองสีนะคะ แล้วนี่ค่ะ ก็ พัดลมนะคะก็นี่ ก็เอาแต่ฝามันนะคะฝาแบบนี้นะคะแล้วก็มาผูกลวด เอาไว้แบบนี้นะคะผูกลวดเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ผูกลวดเอาไว้3เส้นนะคะแล้วก็เนี่ย ใช้ที่แขวนแบบนี้ได้เลยนะคะต้อง เนี่ยค่ะทำง่ายๆนะคะเพื่อนหาลวดหรือหาเชือกก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงจะทำออกมายังไงให้สวยกันนะคะ มาดูเคล็ดลับเหล่านี้กันนะคะนี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะเอาวิธีการปลูกนะคะ และนี่ค่ะพอเราทำเสร็จแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มารดน้ำ นะคะ ช่วงแรกปลูกใหม่ๆนะคะเราไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะคะแค่เรารดน้ำแบบนี้นะคะเพื่อน รดได้อิ่มน้ำนะคะ แล้วสามารถ2วันนะคะสัก2วันหนึ่งสักวัน2วันสังเกตนะคะ ถ้าดินแห้งเราค่อยรดใหม่นะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ชอบที่น้ำแฉะมากเกินไปนะคะต้นพรมญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะชอบอยู่แห้งๆชื้นนิดๆนะคะไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ เนี่ยค่ะแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะรด ให้มันชุ่มชื่นก่อนนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปแฝนเดี๋ยวไปดูที่แฝนกันนะคะ และนี่ค่ะ เราก็จะนำมาแฝนกันนะคะ จะเอาต้นนี้แฝนก่อนนะคะแล้วก็เตรียมที่แฝนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆก็จะได้ประมาณนี้อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวอีกอันนึงนะคะ นี่อันนี้นะคะ เราก็หาที่แฝนเหมือนกันนะคะเพื่อน นะคะ นี่ไง อันนี้เราก็ต้องขยับให้อยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะให้เขาเข้าตรงกลางนะคะเพราะว่า เขาก็จะได้แบบ สวยๆนะคะ นี่ค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วมาดูนะคะอันที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ เห็นไหมเวลารอไปอีกสักประมาณ เดือนกว่าๆนะคะเพื่อนเพื่อนก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ผลลัพธ์ที่มีดอกเยอะนะคะนี่ค่ะ ดอกเยอะมากนะคะบอกได้เลยดอกเยอะแล้วก็สวยมากเพราะว่าเขาจะห้อยลงมาคลุมตะกร้าพัดลมนะคะเขาจะบานแบบนี้นะคะ เพื่อนเขาจะห้อยลงมาคลุมจนไม่เห็นพัดลมนะคะอีกสักพักหนึ่งอ่ะเขาจะสวยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ นี่แหละค่ะไอเดียเด็ดๆที่นำมาฝากกันในวันนี้สวยมากนะคะเพื่อน เนี่ยเพราะว่าเขาเริ่มที่จะแตกออกมานะคะเขาจะปกคลุมครอบพัดลมแบบนี้นะคะเราก็พยายามว่าให้เขาออกมาข้างนอกนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะทำไว้แบบนี้นะคะ สวยมากเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเด็ดๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ไอเดียง่ายๆนะคะทำง่ายของเหลือใช้อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เห็นไหม แล้วกุหลาบแดงก็จะมีไอเดียอีกมากมายนะคะเพื่อนให้เพื่อนเลือกรับ ชมกันนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะห้อยลงมาเต็ม นะคะ เพื่อนอันนี้ที่ห้อยลงมานะคะห้อยลงมาสวยมากเลยจะสวยกว่าเราปลูกในกระถางด้วยซ้ำนะคะเพราะปลูกในกระถางนะเขาจะห้อยเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราปลูกในฝาพัดลมแบบนี้นะคะเนี่ยเขาจะห้อยและเป็นพวงบานนะคะ เพื่อนๆนึกออกไหมถ้าในฝาพัดลมขอพัดลม12นิ้วนะคะเพื่อน ถ้าใหญ่มากเกินก็จะไม่สวยนะคะ ฝาพัดลม12นิ้วนำมาทำเขาจะบานลงมาแล้วก็คลุมพอดีเลยนะคะจะสวยเป็นพุ่มสวยมากๆเลย นะคะเพื่อนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกุหลาบแดงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ